เส้นหมี่ก๋วยจั๊บไก่พิเศษค่ะ พิเศษที่ว่าเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อนะคะ มีตีนไก่ ตีนไก่ชอบนะคะ เวลากินก็ใส่ถั่วงอกแบบนี้ปรุงน้ำปลา ร้านก๋วยจั๊บไก่ป้าทีปอยู่ในซอยประตูขาว ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซอยประตูขาวลองนึกถึงช่วงของสี่แยก วงเวียนนะคะ โซนด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศสวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักร้านก๋วยจั๊บไก่ป้าทีปค่ะ ร้านก๋วยจั๊บไก่ป้าทีปอยู่ในซอยประตูขาว ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซอยประตูขาวลองนึกถึงช่วงของสี่แยก วงเวียนนะคะ โซนด้านหน้าโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ เลยมาเลยค่ะ มาตัดถนนพัฒนาการคูขวาง ร้านป้าทีปก็จะอยู่กลางๆซอย ตามโต๊ะต่างๆจะมีถั่วงอกแบบนี้ค่ะ เสิร์ฟตั้งไว้ เรียกว่าเอ่อพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็นี่เลยค่ะ สั่งเมนูวันนี้เป็นเมนูเส้นหมี่ก๋วยจั๊บไก่พิเศษค่ะ พิเศษที่ว่าเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อนะคะ มีตีนไก่ ตีนไก่ชอบนะคะ เวลากินก็ใส่ถั่วงอกแบบนี้ ปรุงน้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นน้ำส้ม พริก ใครชอบเผ็ดๆก็เติมไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มาทานนะคะ กันดีกว่าค่ะ คือต้องบอกว่าป้าทีปเองเนี่ยขายมานานมาก เท่าที่จำความได้ ดิฉันเองก็ มา มาทานก็บ่อยๆตั้งแต่รุ่นของป้าทีป แต่ว่าตอนนี้เองป้าทีปก็คือป้าทีปก็ยังอยู่ แต่ว่าป้าทีปเนี่ยไม่ค่อยจะออกมาขายแล้ว ด้วยอายุก็ดีก็จะเป็นรุ่นลูก แล้วก็เป็นพนักงานนะคะ ประจำเป็นสองสาวนะคะ แล้วก็ลูกชายอีกหนึ่งคนคอยดูแล ที่นี่จะมีสองเส้นค่ะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บ แล้วก็เป็นเส้นหมี่ หมี่ขาวเล็กๆแบบนี้ค่ะ น้ำซุปบอกได้คำเดียวคือกลมกล่อมมากๆ เคี้ยวถั่วงอกกรุบกรอบค่ะ น้ำซุปร้อนๆ เคี้ยวพร้อมกับไก่นิ่มๆ นอกเหนือจากไก่ก็จะมีเป็นไข่ต้ม มีเป็นเต้าหู้ทอดผสมมาด้วย หอมกระเทียมเจียว ต้นหอมผักชี หั่นฝอยที่โรยมา ลงตัว คือทุกๆคำ อืม ละมุนมากๆ ไก่นี่คือเนื้อเน้นๆ แล้วก็ที่ร้านจะต้มจะเคี่ยวจนเปื่อย อืม ละลายในปากเลยค่ะ กินถั่วงอกกรอบๆตามไป ซดน้ำให้คล่องคอ ตีนไก่คือต้องมี แม่ค้าจะถามว่าเอาตีนไก่กันไหมน้อง เราก็จะบอกว่าเอากันค่ะ ก็จะได้ลิ้มรสชาติที่มีความแตกต่าง ด้านหลังนี่จะเป็นร้านขนมจีนนะคะ ถ้าเกิดมาด้วยกันทั้ง ใครอยากกินจับไก่ก็นั่งร้านป้าทีป ส่วนใครอยากกินขนมจีนปักใต้ น้ำแกงเขียวหวาน น้ำแกงหวาน น้ำแกงพริก น้ำแกงกะทิ ก็ร้านจะอยู่ติดกัน เกิดมาด้วยกันอยากนั่งร้านไหนสามารถสร้างข้ามฝั่งกันได้นะคะดิฉันมีโอกาสกินมาตั้งแต่ราคาจานละ สามสิบ สามสิบห้า ธรรมดาเนาะ ตอนนี้เนี่ยธรรมดาจะอยู่ที่ สี่สิบ ด้วยสภาพเศรษฐกิจแต่ถ้าสั่งพิเศษเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท เหมือนจานที่ทานวันนี้เนี่ยเป็นแบบ ห้าสิบ มาแบบฟูลเลยค่ะถือเป็นร้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอร่อย น้ำแข็งนี่คือต้องดูแลตัวเองนะ ไปตักมาเอง เติมได้อยากจะดื่มน้ำอัดลมก็ราคาตามจริง คือร้านของป้าทีปเองเนี่ยจะเปิดให้บริการตั้งแต่ประมาณช่วง สิบ ครึ่งประมาณนั้นนะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนกระทั่งหมดเวลาประมาณบ่ายโมงอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดแล้วบ่ายโมงบ่ายสองไม่เกินตรงนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งลูกค้าที่มากินในร้าน ลูกค้าที่สั่งกลับบ้าน ป้าทีปเองจะให้บริการเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าทีปไม่ขายนะ คล้ายๆกับลูกค้าเป้าหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่ เอ่อ คนวัยทำงานในวันทำงาน ต้องต่อด้วยนี่เลยค่ะ ของหวาน หากินยากหาทานยากนะ อันนี้เป็นตาลโตนดเชื่อม ต้องลองค่ะ ราคา สิบ บาท จะสั่งกลับบ้านก็ได้ แต่ถ้าสั่งทานที่นี่ก็เหมือนเราได้ทานของหวานตามไป มันก็จะลงตัวแล้วก็ละมุนอิ่มกำลังดี อืม ว่างๆอย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ ก๋วยจั๊บไก่ป้าทีปซอยประตูขาวค่ะ